สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาพูดนะครับว่า คนเรานี่ควรจะมี รายได้หลายๆช่องทางนะครับ ก็ มี ข่าวในโซเชียลนะครับ ที่ผมได้ไปเจอมานะครับว่า บริษัทหนึ่งนะครับเขา ปรับโครงสร้างองค์กรนะครับ เลิกจ้างพนักงานไป หมื่นกว่าคนเลยนะครับ ส่วนเรื่องบริษัทอะไรผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ ก็ช่วงนี้มันก็เป็น ที่ว่าเลิกจ้างกันก็มีค่อนข้างเป็นกระแสมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงหลังโควิดมานะครับ แล้วก็มาตอนนี้ก็มีอยู่เป็นระยะระยะเลยนะครับ มันก็มันทำให้ผมเคยนึกถึงช่วงที่ผมยังทำงานประจำนะครับ แล้วก็ ถูกเลิกจ้างนะครับ ตอนนั้นผม ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนไว้นะครับว่าการการที่คนเราเนี่ยมีรายได้หลายๆทางเนี่ยมันเหมือนเป็นหลุมหลบภัยหรือว่าทางป้องกัน อะไรต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นก็ผมก็คิดว่าการมีรายได้เยอะๆทางเดียวเนี่ยมันเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็มันไม่น่าจะสูญหาย แล้วมันคิดว่ามันก็น่าจะอยู่กับเราไป จน เอ่อ เราทำงานจนเกษียณนะครับ ก็เลยไม่ได้คิดที่จะมองหารายได้จากช่องทางอื่นเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่ารายได้ทางนี้ทางเดียวนะครับ ก็มีกินมีใช้แล้วก็ยังมีเหลือเก็บ อยู่ได้สบายๆเลยนะครับณตอนนั้นนะครับ เมื่อ น่าจะผ่านมาประมาณสี่ห้าเกือบห้าปีแล้วนะครับ ที่ผมออกจากงานมานะครับ ก็เลยมาอยากจะพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับว่า เอ่อถ้าเป็นไปได้นะครับ และสามารถทำได้นะครับ ก็ควรจะมองหาลู่ทางนะครับ โดยที่เราก็ยังตั้งใจ ในงานหลักของเรา ไปก่อนนะครับ ก็คือให้ตั้งใจทำเหมือนเอ่อทำให้ดีที่สุดนะครับ งานที่เรายังมีอยู่ครับทำให้มันดีให้มันพัฒนา ให้นายจ้างพอใจก็ แล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับ ก็ค่อยๆหามองหาลู่ทางนะครับ โดยอาจจะทำเป็นรายได้เสริม อาจจะทำเป็น ช่วงวันหยุดหรือช่วงที่เราว่างนะครับ อย่างเช่นพนักงานทั่วไปก็อาจจะหยุดวันอาทิตย์วันเดียว แต่ก็มีบางบางส่วนบางคนก็ที่ทำงานก็จะมีหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็น่าจะใช้เวลานั้นนะครับ ถามก็คือถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ตอนนั้นที่ผมทำงานผมก็หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวห้างสรรพสินค้านะครับ ไปช้อปปิ้งใช้จ่ายนะครับ ก็ตอนนั้นก็ เก็บเงินเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ เก็บเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะหมดไป กับสิ่งอำนวยความสะดวกความฟุ่มเฟือย ตามค่าสมัยนิยมนะครับ ก็คือถึงตอนนี้ย้อนกลับมามันก็อาจจะ แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าก็อยากจะมาพูดให้ฟังคนที่ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสก็คือยังทำงานประจำยังทำงาน อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายอาชีพอิสระนะครับ หรือแม้แต่กระตัวผมเองนะครับก็คืออาชีพเกษตรสวนยางนะครับก็อยากให้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือให้หารายได้เสริมทางอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยเราอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเป็นรายได้ทำครั้งเดียวเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับให้เราแบบค่อยๆทำไป ให้มันเป็นรายได้เสริมไปก่อนนะครับได้น้อยได้มากไม่เป็นไรนะครับค่อยๆพัฒนามองหาลู่ทางไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ย เอ่อไปคิดว่าทำครั้งแรกเราได้เยอะเลยพอไม่ได้ดังหวังก็เลิกคิดทำอะไรทำอาชีพเสริมอย่างนี้มันก็ไม่ยั่งยืนนะครับก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะครับ ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับก็หลังจากออกจากงานประจำมานะครับผมก็มายึดอาชีพเป็นเกษตรกร สวนยางนะครับกรีดยาง ยึดอาชีพกรีดยางเลี้ยงครอบครัวนะครับโดยที่ตอนนี้ในครอบครัวผมนะครับก็ มีรายได้เสริมนะครับก็คือนอกจากแฟนผมเนี่ย จะมาช่วยทำงานกรีดยางในสวนยางแล้วนะครับ ก็ยัง ผมก็ได้นำเงินบางส่วนนะครับที่ตอนสมัยตอนนั้นก็คือผมทำไว้ตั้งแต่ตอนผมยังไม่ตกงานนะครับก็คือผมเอาเงินที่ผมเก็บไว้นะครับมาเปิดร้านเป็นร้านตัดผมนะครับก็ ถือว่าตอนนั้นก็คิดถูกนะครับก็คือเปิดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มันก็สร้างรายได้ถึงจะไม่ได้มาก อ่าไม่กี่พันนะครับ สามสี่พันบาทบางเดือนก็อาจจะห้าหกพันนะครับมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ก็มันก็ถือว่าได้น้อยได้มากก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ตอนนั้นก็ ไอ้ไม่ใช่นะครับก็คือ ตอนณตอนนี้นะครับก็จะมีรายได้เสริมจากร้านตัดผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผม พยายามจะทำเพิ่มนะครับก็คือในส่วนของรายได้จากออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับผมก็พยายามจะมองหาลู่ทางนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีทางที่ผมทำได้แล้วทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube นะครับที่ผมเข้ามานำเสนออยู่ในแต่ละวี่แต่ละวันที่ผมทำคลิปลงมานะครับก็มีอาจจะคลิปบางคลิปอาจจะไม่โดนใจ เพื่อนๆที่เข้ามาดูบ้างก็อาจจะผมอาจจะใช้คำพูดสื่อความหมายที่ผิดไปบ้างไม่ตรงบ้างก็ผมก็ขอโทษขออภัยนะครับก็ จริงๆก็เป็นความหวังดีนะครับไม่เคยจะทำคลิปไป ที่ว่าไปว่าใครนะครับก็พยายามจะส่งต่อเนื้อหาที่มีความหมายแล้วก็เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้แง่คิดนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมาสื่อความหมายในเรื่องของรายได้ หลายๆช่องทางนะครับโดยให้เราช่วงที่เราเรายังไม่มีรายได้เสริมนะครับก็ให้เราทำรายได้ในส่วนที่เราเนี่ยเป็นงานประจำหรืองานหลักของเราเนี่ยทำให้มันดีดีที่สุดก่อนนะครับแล้วก็ให้หาเวลาว่างช่วงช่วงที่ หลังจากงานหลักของเราเนี่ยเราว่างแล้วเนี่ยให้เรามองหาลู่ทางนะครับก็ค่อยคิดก็ค่อยทำไปนะครับอย่าไปใช้เงินลงทุนเยอะนะครับเพราะว่า ยุคสมัยนี้นะครับถ้าใช้เงินลงทุน ที่เยอะจนเกินไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงครับเพราะผมก็เคย เคยลองทำมาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครได้ย้อนไปฟังคลิปก่อนๆนะครับผมเคยเอาเงินไปลงทุนทำขนุนแกะขายตามตลาดนัดนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนบ้านเขาทำกันแล้ว โดยส่วนตัวหลักๆก็คือช่วงนั้น ตอนนั้นผมทำก็คือบอกว่าช่วงนั้นปิดหน้ายางไม่มีรายได้ทางอื่นนะครับก็เลยเอาเงินเก็บอะที่ลงทุนเนี่ยไปซื้อขนุนมาแกะขายสุดท้ายก็ขาดทุนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะหวังรายได้ค่อนข้าง ก็คือหวังได้เยอะเหมือนจากเหมือนกับเพื่อนบ้านที่เขาทำนะครับเพราะเห็นเขาพูดมาว่ารายได้มันค่อนข้างที่จะดีนะครับตอนนั้นผมก็ คาดหวังค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็เลย มาพูดในคลิปนี้ว่านะครับว่าการที่เราจะเริ่มทำอาชีพเสริมเนี่ยก็เริ่มจากให้มีรายได้เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับแล้วก็ให้เราค่อยๆต่อยอดไปนะครับ มันมันน่าจะยั่งยืนกว่าที่เราจะไปแบบหวังแบบกำไรทีเดียวตูมเดียวอันนั้นมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับถ้าใครไปเดินตามตลาดนัดนะครับก็จะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับก็บ่นกันอุบเลยนะครับว่า สินค้าขายไม่ดีนะครับบางคน ผมเห็นนะครับผมไปเดินตามตลาดนัดนะครับ เอ่อมันบางทีมันก็จะมีพ่อค้าหน้าใหม่นะครับมาขายตลาดแถวบ้านผมนะครับแต่ว่ามาขายได้ แค่ไม่กี่ครั้งนะครับก็ พับเสื่อหายไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเอ่อหนึ่งก็คือกำลังซื้อนะครับเนื่องจากว่าเอ่อคนในพื้นที่อาจจะมีรายได้น้อยแล้วก็ เอ่อมีส่วนใหญ่ก็จะประหยัดกันนะครับเอ่อซื้อของมาทำกินเองกันซะมากกว่าไม่ค่อยซื้อของสำเร็จรูปมากินนะครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับก็เลยทำให้พ่อค้าที่ว่ามาขายของอยู่ไม่ได้ขายของไม่ได้นะครับ ก็ ยุคนี้มันเป็นยุคที่ ในแต่ละองค์กรหรือว่าเศรษฐกิจมันเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับ แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ ก็ทำให้สินค้าแบบอย่างเยอะสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยที่เราไปตามตรงตลาดเนี่ยเงินพันหนึ่งเนี่ยบางทีเราได้ของมาแค่นิดๆหน่อยๆเองนะครับ ก็ ก็ของก็ถ้ามองใครถ้ามองดูก็คือจะรู้ว่าของมันน่ะ ของต่างๆที่เราอุปโภคบริโภคเนี่ยมันแพงขึ้นทุกๆวันนะครับ แต่ว่า รายได้ของเราเนี่ยมันขยับน้อย แล้วก็สินค้าทางการเกษตรก็ถูกลงมีแต่ถูกลงนะครับ มีปรับเพิ่มบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือการมีรายได้หลายๆช่องทางนะครับ มันก็ อย่างน้อยๆนะครับ มันก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาช่วยทำให้ครอบครัวเราเนี่ย หรือตัวเราเนี่ยเอ่ออยู่รอดแล้วก็ไปได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่มาพูดมาฟัง หรือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็มาพูดแนวคิดนะครับ หวังว่าแนวคิดนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ